ของแต่อย่างใดเอาในโรงน้ำสีน้ำขาวเป็นของทางด้านสโมสร
ระหว่างกะตะ FC กับ
บล็อกคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์บล็อก เอาละขยับกลับมาดูกันต่อนี่แล้วกระตาไปทาไหลขยับกลับมาสามจุดนี้พับเรียบร้อย
เป็นใครเป็นใคร
โอ้นี่เป็นทางด้านอธิชัยผู้เล่นหมายเลข 44 นี่อธิชัยรุ่งเรืองเนี่ยเบิกสกอร์ขึ้นนำให้กับทางด้านสโมสรกะตะเมธา ขยับขยื่นเคลื่อนมาสามารถจังหวะนี้มาที่ทางด้านนี่แล้วนี่ละของดี 23 จากกะตะเมธาอิสระน้อยใจบุญให้ไปทางด้านธนกรนี่ละพลิกแล้วก็หนีหักกลับมาสามจังหวะนี้โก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 ้ เฮลโก้เฮลโก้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 เอาแล้วนี่ทางด้านกิตติคุณนี่ละผู้เล่นของด้านสโมสรกะตะเมธานี่ระดับแรกไหลมาไม่มีใครดาบสองกิตติคุณซ้ายขวาเรียบลอย เอาขยับขึ้นนำไปเป็น2-0พ่อแม่พี่น้องจ้า
เจ้าเจมาขวามีดาวลูกวิ่งลูกนี้โอ้
โอ้เอาแล้วยังสกัดปัดออกมาได้สำหรับจังหวะนี้เอาแล้วยังเบียดระบังไม่ได้ดีสำหรับราชเบนเรียนลูกนี้จังหวะนี้นี่อ่ะหลุดออกหลังไป
เบเบเบกระชากถึงเส้นหลังแล้วก็
โอ้แล้วนี่สำหรับทางด้านสโมสรก็เตายกยาวสำหรับจังหวะนี้พับโอ้ เรียบ ลอย โอ้นี่แล้วทีแรกยังปัดออกมาได้ไปต้นจ้าแต่ว่า
เอาละบอลยังไม่ขาดบอลยังไม่ห่างครับแค่ตูมเดียวแค่ลูกเดียวตอนนี้
มาดูกันต่อนี่แหละสำหรับธนายานเดชตีบอลขยับกลับมาด้านอภิชัยไหลมา โก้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 ยังโย แล้วมันเสียอยู่ที่เซตไม่มีปัญหา
ยานเดช ยกลูกนี้ออกถึงแล้วก็
เรียบลอยเอาอีกแล้วนี่แล้วเขาบอกว่าของแท้แล้วของแท้แท้ว้าวเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะ โอ้นี่แหละของจริงของแท้อย่างทางด้านของนี่แหละอธิชัยรุ่งเรืองชา
เอาละครับกำแพงสี่คนกระตัดไหลออกขวาวินโดว์แล้วโอ้
โห นี่นะ
หลังเงินล้าน
โอ้สกัดหลุดออกข้างไปแล้วชิงชนสัญญาณว่าหมดเวลาปฏินาธนากรนี่แหละดูดบอลแรกได้ดีนี่นะอธิชัยไหลมาใส่ขวาโก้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  นี่แหละของแท้ของแท้อย่างทางด้านนี่แหละเด็กชายนี่แหละกิตติคุณผาวงเอาละใช่แลมโบ้ให้มาเอาละให้มาไม่ดีเฮียแล้วนี่ละตีบอลขยับกลับมาอิสเรศโคตรไวโคตรดีหักกลับมาเรียบ ยังอยู่ นี่จังหวะนี่ยังเบียดแล้วก็บังไม่ได้ดีแลมโบ้พาบอลพลิกหนีใส่ขวาแล้วก็นี่แล้วเข้ามือผู้รักษาประตู นี่และตัวผู้เล่นปราการด่านสุดท้ายใส่ขวาโก้ เรียบ ร้อย โอ้เนี่ยจังหวะจะบล็อกแต่ว่าแม่งบอลแม่งผิดเหลี่ยมมาดิ โอ้แล้วขยับขึ้นนำไปเป็น5-1สำหรับราชบุตรกะตะเมธา จบเลยสกอร์นี้แน่นอนกะตะเมธาย้ำแค้นแน่ๆแล้วมาดูสายขวาโก้โอ้ ยังอยู่นี่ละวีรพงษ์หักคอให้มา อิทธิชัย เอาอะ อาทิชัยจากทางด้านนี่แล้วก็เตาไหลขยับมาสำเร็จจากนี้เก็บบอลไม่ได้ดีหักข้อไม่ได้สวยแลมโบ้ใช้ขวาโก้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  บอกว่า6-1ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องแล้วขยับกลับมาดูกันต่อนี่แล้วก็ตามเมธาโดนบ้างแล้วแล้วขยับมาดูอาทิชัยตีบอลขยับกลับมาที่ด้านยานเดชก้มหน้าใช้ขวา ยังอยู่แต่บอลยังไม่พ้นเขตอันตรายที่เลโซนนี่แล้วตีบอลขยับกลับมาที่ด้านเอกพันธ์ไหลขยับกลับมาทำได้ดีใช้ขวาโก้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  เอาแล้วนี่เอกพันธ์เงยหน้าเงยตาแล้วมาดูใช้ขวา หลุดออกหลังราชบุตรเกาะเต่าแล้วมาดูใส่ขวาเรียบโอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ท่านตีบอลขยับกลับไปที่เจ้าเจมส์นี่ละบอลต่ำกว่าจุดไหลขยับกลับมาสามแล้วจากนี้นี่ได้ไปได้นี่แล้วแหลมเอ๋ยแหลมโบใช้ขวายังอยู่ แล้วบรรสินส่งสัญญาณหมดเวลา ผลปรากฏว่าในคู่ชิงชนะเลิศเป็นทางด้านของสโมสรกะตะเมธาเอาชนะทางด้านเกาะเต่าแอตเลติกไปได้โดยสกอร์6-2ชา